สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อีทจะพาเพื่อนๆมาจัดการกับต้นพริกของเรานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะบ้าใบเหลือเกิน โดกมากๆเลยค่ะใบเขียว ขจีเลยนะคะ เขียวเข้มเขียวอ่อน เขาออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า Eed จะพาเพื่อนๆมาทำการเร่งให้เขา ติดลูกเร็วขึ้นนะคะ นี่แต่ละช่อก็คือ มีดอกแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมชัดไหมคะ นี่ก็คือมีช่อมีดอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ วิธีง่ายๆค่ะ เพราะว่าเขาติดดอกทุกช่อแล้วค่ะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าจะเร่งให้เขา ติดผลเร็วขึ้น ทำยังไงนั้นก็คือ วิธีการของอีทก็คือ เด็ดใบออกเช่นเดียวกันกับ มะเขือเลยนะคะ ใช้สูตรเดียวกันค่ะ สูตรเด็ดใบ เพราะว่าถ้าใบเยอะ สารอาหารก็ไปเลี้ยงด้านบนไม่เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดการเขาออกซะ พวกที่อยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ เป็นการทำความสะอาดให้ต้นเขาด้วยนะคะ เขาจะได้โล่งๆ ไม่มีมด ไม่มีแมลงอะไรมา รบกวนเขานะคะ เด็ดใบออกเลย พวกไหนใบแก่ๆ ใบด้านล่างอย่างเงี้ยค่ะ เด็ดเขาออกนะคะ เพราะว่าจะเป็นการไปเร่ง ให้เขาให้ดอกเขาเนี่ย ติด ผลเร็วขึ้นค่ะ เด็ดออกเลยจ้ะ พริกบ้าใบ นี่เลยนะคะ อย่างต้นนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหม ต้นนี้นะคะ ก็เด็ดเขาออกไปเลย ให้เขาโล่งๆไว้ค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเขาตายด้วยเพราะว่า นี่ ดอกนี้แล้วเอาใบออกซะ ใบยิ่งเยอะเขาก็ ไปเลี้ยงใบเยอะเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ นี่ใบใหญ่ๆอย่างนี้เอาออกเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีประโยชน์ค่ะ
Mir sieht vor allem, ja. Also die Itis macht da ihre Blumen und Pflanzen. Und ja, ich war vor Viertelstunde bei der
อันนี้มีอิดปลูกไว้ <laughs> กระถางนี้ก็คือ4ต้นนะคะ
Nachbar
ปลูกไว้4ต้น
sonst hätte ich schon ein bisschen früher angerufen.
รู้สึกว่าปลูกลงกระถางเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้ดี ต้นสมบูรณ์แข็งแรงมากกว่าปลูกลงดินอีกนะคะเพื่อนๆ ปลูกลงดินเนี่ยเขาจะมีโรคมารบกวนเยอะกว่าในกระถางหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าในกระถางเรามีพื้นที่น้อย เวลาเราใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ยเขาก็ได้รับสารอาหารเต็มที่ ได้รับโดยตรง อันนี้ก็น่าจะใช่นะคะ อันนี้ใบไม่สวยก็เด็ดออกไปเลยค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ เด็ดออกไปเลย ไม่ต้องเสียดายนะคะเพื่อนๆ
Ja, ja, sehr stark gestern.
เทคนิคบีแบบเดียวกันกับ ต้นมะเขือเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใบเยอะเนาะ เขาก็ต้องมาหล่อเลี้ยงทั้งใบทั้งกว่าจะขึ้นมาถึงยอดมาถึงดอกเขาอะไรอย่างเงี้ย ใบก็แย่งอาหารไปหมดแล้วค่ะ
Mhm.
เด็ดไปเลย นี่ ใบไหนไม่สวย เหลืองๆอีกงอเหมือนจะไม่สมบูรณ์นี่ก็เด็ดออกไปเลยค่ะ
Ja, ich gesehen, dann habe ich mal passt, ja. Ja gut, mir ist auch, dass jetzt da gar nichts gemacht wurde, aber na gut, das war das Mal erst wieder beim Doktor, dann Apotheke und dies und jenes und die Mutter und da komme ich ja dann ran und
นี่นะคะเพื่อนๆ
ziemlich zugestopft
ให้ลักษณะต้นเขาโล่งๆโปร่งๆอย่างนี้นะคะ
Und da kam noch Wasser raus, da drückst du gegen die Pumpe, aber das
ให้โล่งๆโปร่งๆแบบนี้เข้าไว้นะคะ
nicht. Und da habe ich dann auch vorhin den Deckel runter gemacht, das Ding raus und habe das erstmal sauber gemacht und da kann man jetzt wieder normal Wasser rausholen, so wie es halt sein muss.
ต้นนี้ นี่ก็ต้นนี้ยังเล็กอยู่แต่ข้างล่างอิดก็เด็ดออกหมดแล้วนะคะ
Ne? War dann auch noch einmal
โอเคค่ะต้นนี้เด็ดออกไป แล้ว
Gartenweg mal
ให้โล่งให้โปร่งแล้วต่อไปก็จะมาต้นนี้ค่ะ
gemusst das
ทำเหมือนกันเลยค่ะ เด็ดออกไปเลย
Ihr Pinnenweg wollte, da habe ich vorgestern oder wann Gestern so Pappzelte noch hingemacht, wo man von der Regentonne so rauspacken kann und
ให้เขาโล่งๆไว้ ต้นนี้กระถางนี้ <laughs> ปลูกไว้ทั้งหมด 6 ต้นเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองดูก่อน ถ้าเกิดเขาโตมากกว่านี้อีกก็จะ
Gießkanne mal aufnehmen was.
แบ่งไปใส่กระถางอื่นด้วยจ้ะ เพราะว่าสังเกตดูว่าปลูกลงกระถางเนี่ยงามกว่าปลูกลงดินอีกนะคะ พวกที่ปลูกลงดินก็คือชุดเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าปลูกในกระถางเนี่ยจะงามมากกว่า
Ansonsten, ja, das ist eigentlich das Wetter für Schwimmen, aber das kennen wir auch nicht. Ne?
เด็ดเลยค่ะ เด็ดเลย
War Zeit, wo man noch hätte gekonnt, war das Wetter nicht so. Jetzt ist das Wetter gut, aber da haben wir das andere Problem halt. Ne?
จะมีต้นเล็กๆอย่างนี้แขนงเล็กๆอย่างนี้
Immer irgendwas,
เด็ดเขาออกไปโลด
so wie man es
ดูแล้วไม่สมบูรณ์ก็
denkt oder denken soll.
เด็ดเขาออกไปเลย
Ja.
ให้ต้นเขาโล่งๆโปร่งๆไว้ค่ะ ด้านบนถ้ามันเยอะเกินไปก็เด็ดออกอีกได้นะคะ
Mhm.
อันนี้ก็เหมือนกัน ก่อนหน้านี้อีทก็เด็ดมาแล้วนะคะ อีทก็เด็ดมาเรื่อยๆ แต่วันนี้ก็เลยจะมาทำให้เพื่อนๆดู เพราะว่าใบเขาเยอะเกินค่ะ
Mhm. Mhm.
ให้ด้านล่างเขาโล่งๆเขาไว้นะคะ
Ja. Hätten die aber auch wissen müssen dann, ja. Das hätten die ja auch sagen können, das müssten die ja auch wissen.
นี่ด้านล่างโล่งแล้วนะคะเพื่อนๆ
Mhm.
เห็นไหม ให้เขาโล่งๆไว้อย่างนี้นะคะ จะเป็นการไปกระตุ้นให้เขาออกดอกติดผลเร็วขึ้นค่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าอีจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า ดอกเขาจะติดผลเร็วขนาดไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ